มหาลัย ลูกสาธารณะใช่ไหมฮะ ทำรางสาธารณะนี้เป็นเป็นใช้ประโยชน์สำหรับประชาชน ใช่ไหม ทีนี้หลังจากนั้น พอเขา ไปคดีในศาลปกครองอะนะเขาก็มาเปิดทางประตูเข้าออกอีกทางหนึ่ง ซึ่งเขาซื้อที่ดินติดกับที่ดินจัดสรรของชาวบ้านเป็นที่ดินที่ว่าไม่ได้จดทะเบียนจัดสรรนะ เขาก็มาเจาะตรงนี้อีกซึ่งห่างจากที่เดิมนี่ประมาณสักสิบเมตร เพื่อจะเข้าออกทางที่ดินที่พวกเราชาวบ้านอยู่อาศัยซึ่งเป็นที่ดินตาบอด แต่ว่าเราก็ใช้สิทธิ์ว่า ได้เข้าออกตรงถนนตรงนี้มาเป็นสิบปีแล้วคนที่เขาปิดทางออกเราเนี่ยเขาปิดไม่ได้ แล้วก็มหาลัยก็มาสร้างมาซื้อที่ตรง สายของชาวบ้านตรงนี้แปลงหนึ่ง แล้วก็ตั้งตึกอะไรก็ไม่ทราบนะต่อมาเมื่อเขาแพ้คดีเขาเลยมาเจาะประตูด้านหลังตรงนี้ ใช่ไหม เราก็ไปฟ้องศาล ไปไปฟ้องเจ้าที่เขตอีกทางเขตเขาว่าเขาไม่ผิดก็เปิดได้ที่เราก็ไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครอง ก็แพ้เขา เพราะว่าศาลปกครองไปอ้างว่า มันตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เขาสามารถเจาะกำแพงข้างหลังได้ ใช่ไหม เราก็อุทธรณ์ต่อใช่ไหมต่อศาลปกครองสูงสุดอ่ะทีนี้อยากขอคำแนะนำว่าการอุทธรณ์อย่างเนี้ย ในศาลปกครองสูงสุดอย่างเนี้ย มีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าถ้าเราทำเรื่องไปแล้วจะแพ้เขาอีกอันนี้อยากจะเรียนถามตรงนี้นะ
เอ่อ จริงข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในสำนวนนะครับผมจะไม่เห็น
อะไรนะ ไม่ค่อยได้ยิน
ครับคำคำถามมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
อะไรไม่ค่อยได้ยินเลยฮะเสียงมัน
ต้องรบกวนเสียงสุภาพสตรีแล้ว
สัญญาณโทรศัพท์
แต่ผมโทรกลับได้ไหมมีเบอร์ไหมผมโทรกลับทีได้ไหม
ถ้าถ้าคำถามมีแค่นี้ให้ให้ฟังทาง
ค่ะหมายเลขศูนย์สองที่หมายเลขศูนย์สองสามสามแปดสามแปดสามเจ็ดที่อยู่บนหน้าจอแล้วก็เดี๋ยวฟังทางทีวีในระหว่างนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ครับก็ดูแล้วนี่เหมือนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะจะปิดเปิดช่องทางโน้นช่องทางนี้นะครับเพื่อให้ผ่านเข้าออกทางมหาวิทยาลัยได้ทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ช่องทางแรกที่ไปเปิดไว้ชาวบ้านก็ไปฟ้องที่ศาลปกครองศาลปกครองก็คงพิจารณาคดีแล้วก็มีคำสั่งว่าช่องทางนี้ไปลุกล้ำลำรางสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลุกล้ำตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเขาก็ปิดแล้วไม่ไม่ใช้ทางเข้าออกด้านโน้น
อืม ค่ะ
ก็ไปซื้อที่แปลงใหม่แล้วก็เปิดที่แปลงใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้มันก็มีประเด็น ชาวบ้านบอกว่า เปิดที่แปลงนี้เนี่ยก็ไม่ถูกอีกก็เลยฟ้องศาลปกครอง
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ศาลปกครองให้ให้มหาวิทยาลัยชนะนะครับ
ค่ะ
นี่จุดประสงค์ที่ที่คุณชาญวุฒิถามเมื่อสักครู่เนี่ยเราเราเราก็ไม่ทราบว่าจุดประสงค์คือต้องการให้มหาวิทยาลัยเปิดช่องทางเดิมหรืออย่างไร
อ่า
หรือช่องทางใหม่เนี่ยก็ไม่ถูกแล้วก็ปิดแล้วแล้วชาวบ้านจะเข้าออกอย่างไร ไอ้ที่ที่ไปเปิดใหม่เนี่ยไปผ่านที่
ค่ะ
หมู่บ้านจัดสรรซึ่งไม่ได้จดทะเบียนจัดสรรแล้วไปเข้าออกทางภาระจำยอมซึ่งทางชาวบ้านเขาได้มาในหมู่บ้านจัดสรรตัวนั้นเนี่ย ตัวมหาวิทยาลัยจะได้สิทธิ์ด้วยหรือไม่นะครับ
ค่ะ
คำถามก็ออกมาลักษณะนี้ว่าเพราะฉะนั้นเวลาฟ้องไปเนี่ยศาลปกครองก็พิจารณาข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วคราวนี้บอกว่า ตัวมหาวิทยาลัยเมื่อไปซื้อที่นะครับที่ใหม่แล้วก็เปิดช่องทางผ่านเข้าไปตรงนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดรั้วบริเวณนั้นได้
ค่ะ
และการที่ไปเข้าเชื่อมโยงทางสาธารณะเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าออกได้ แต่ประเด็นก็ไม่ได้บอกว่าตกลงแล้วเจ้าของที่เดิมที่ตกเป็นภาระจำยอมให้หมู่บ้านจัดสรรให้ชาวบ้านในหมู่บ้านจัดสรรนี่เขาผ่าน
อืม
ค่ะ
เข้าออกไปได้เนี่ย เขาจะหวงกันไม่ให้มหาวิทยาลัยผ่านได้ไหมนะครับถ้าประเด็นที่มาพิพาทกับตัวกลุ่มชาวบ้านที่ไปฟ้องเนี่ยก็จะบอกว่าเปิดได้หรือไม่ได้คำตอบคือเปิดได้นั้น
อืม
ค่ะ
พอไปอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดเนี่ยศาลปกครองสูงสุดก็จะฟังข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสำนวนของศาลชั้นต้นแล้วก็กลับมาทบทวนดูข้อกฎหมายดูว่ามีผลกระทบอะไรอย่างไรหรือไม่นะครับ
ค่ะ
และศาลก็จะมีคำสั่งออกมา นั้นถามว่าตอนนี้โอกาสจะเป็นอย่างไรอาจจะฟันธงไปไม่ได้นะครับว่าโอกาสจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าดูเบื้องต้นเนี่ยถ้าศาลชั้นต้น
ค่ะ
ฟังโดยละเอียดดูข้อกฎหมายทั้งหมดแล้วโอกาสที่จะพิพากษาเหมือนศาลชั้นต้นพิพากษายืนเนี่ยคือให้มหาวิทยาลัยเปิดทางออกไปได้ ก็น่าจะยังคงเป็นไปได้
ค่ะ
เว้นแต่จะมีมุมไหนสักมุมหนึ่งที่เป็นข้อกฎหมายบอกการเปิดตรงนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
อืม
แต่นี่บุคคลภายนอกยังไม่เข้ามานะครับงั้นโอกาสที่จะเป็นบอกว่าเปิดได้ก็คงคงจะมีต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้า เจ้าของที่ที่เป็นภาระจำยอม เขาจะบอกว่าหวงกันไม่ไม่ให้มหาวิทยาลัยใช้ผ่านในที่ของเขาตรงนี้อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คือเรามีที่ติดอยู่กับที่คนอื่น
ค่ะ
แล้วเราไม่เคยปิดทางนั้นปล่อยคนอื่นเขาผ่านเข้าออกจนกระทั่งคนนั้นเขาได้สิทธิ์โดยพระราชจำยอม
ค่ะ
ก็ไอคนที่เดินผ่านเข้าออกเกินสิบปีเนี่ยเขาได้สิทธิ์
อืม
แต่จู่ๆคนใหม่เนี่ยเป็นที่อีกแปลงหนึ่งถ้าไม่ใช่กลุ่มเดียวกันกับหมู่บ้านจัดสรรนี่นะครับเป็นที่อีกแปลงหนึ่งจะมาผ่านเข้าออกก็คงจะห้ามได้
ค่ะ
คือจะไปเพิ่มภาระให้ที่แปลงที่รับภาระนี่ต้องรับภาระมากขึ้นอันนี้คงไม่ได้
ค่ะอ่าตอนนี้คุณชันวุฒิอยู่ในสายนะคะ
หวงกันได้ นะครับ
คุณชันวุฒิคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับครับ
ค่ะ คุณชันวุฒิได้ฟังคำตอบจากอาจารย์ไปแล้วนะคะ
ฮัลโหล ครับก็ยังฟังไม่ชัดเลยเพราะว่ามันเสียงยังไงไม่ใช่ไม่แน่ใจ
อ๋อ ค่ะ คุณชันวุฒิต้องการให้ทางมหาวิทยาลัยนี่เขาไปเปิดทางเข้าออกทางไหนอะคะ ที่ที่มันจะสามารถ
ทางเดิม ทางเดิมที่เขามีอยู่แล้วแต่เขาไม่ยอมเปิด
อ๋อ คือปิด
ทางเดิมทาง
ครับ
ทางเดิมตอนต้นไป
ที่หนึ่ง ค่ะ
เพราะว่าเขาเอาคนที่ประมาณสี่ห้าพันคนนี่มาเข้าออกทางนี้ซึ่งเราเคยอยู่เข้าออกแบบไม่ต้องเดือดร้อนเวลานี้ต้องต้องเข้าออกลำบากมากเราก็ไปฟ้องเขตว่ามันสร้างความรำคาญและทำให้เราได้รับความเดือดร้อนในการเข้าออกแบบนี้นะ
ค่ะ
ถ้าคุณใช้ที่ดินตรงนี้ตามปกติวิสัยว่าคุณสร้างบ้านตึกอาศัยคุณก็ใช้ได้ไม่เกินแค่สิบคนหรือร้อยคน ก็ก็เข้าออกกันนี่คุณเอาสี่พันคนห้าพันคนมาเข้าออกทางนี้ใช่ไหม มันใช้สิทธิ์เกินขอบเขตใช่ไหมอย่างนี้
อืม
คือตอนตอนนี้ตอนนี้อ้างถึงความไม่สะดวกที่จะผ่านเข้าออก ก็คงจะต้องรอศาลสูงนะครับ ว่าตกลงแล้วศาลสูงจะเห็นว่าอย่างไร แต่ประเด็นที่นำเสนอไปยังศาลสูงเนี่ยอาจจะต้องเอ่อเน้นไปที่ประเด็นของการกระทบต่อประโยชน์สาธารณะนะครับ
ครับ
ศาลปกครองเนี่ยเขาจะเน้นดูประโยชน์ของสาธารณะเป็นหลัก ถ้าคำสั่งทางปกครองการกระทำใดที่ไปล่วงละเมิดสิทธิของคนอื่นเนี่ยศาลปกครองอาจจะชี้ออกมาในเชิงที่จะดูแลประโยชน์ของสาธารณะอันนี้อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้อันในศาลชั้นต้นเนี่ยเรานำเสนอเราชี้ช่องไปแค่ไหนอย่างไร อาจจะต้องกลับไปทบทวนดูพยานหลักฐานและพยายามนำเสนอไปในศาลสูงให้ให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
โอกาสก็ยังยัง ยังตอบไม่ได้ครับว่าจะออกด้านไหนนะครับ
ครับ ครับ
แต่จะไปบังคับให้ให้บอกว่าบ้านคุณต้องเปิดรั้วตรงนั้นปิดตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาไปเชื่อมสาธารณะแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปิดหรือเปิดรั้วของเขาตรงไหนก็ได้ เหมือนกันบ้านเรา บ้านเราเราล้อมรั้วไว้นะครับ เเราเคยเปิดประตูด้านนี้ออกวันหลังเลยเราปิดตรงนี้ ถามว่าจะบังคับเราเปิดได้ไหมก็เป็นสิทธิ์ของเราเราไม่เปิดก็ได้เราอยากเข้าออกทางเดียวก็ได้ แต่ปรากฏว่าที่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราไปขยายต่อแล้วไปติดทางสาธารณะเราก็ไปเปิดอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของคนที่อยู่อาศัยภายในบ้านคล้ายกับมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเขาก็จะใช้ประเด็นนี้แหละครับว่า มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเปิดถ้ามันไม่มีปัญหาไปกระทบไปล่วงละเมิดสิทธิ์ของใครแต่ประเด็นของคุณชาญยุทธชาญวุฒิก็คือใช้สิทธิ์เกินส่วน คือใช้สิทธิ์ตัวเองแต่กระทบสิทธิ์ของคนอื่นทำให้เกิดปัญหา อันนี้ก็อยู่ที่ประเด็นการพิสูจน์นะครับเดี๋ยวศาลจะชี้เอง
อ๋ออย่างนั้น
ครับ
คือคือคือเวลาเนี้ยที่ศาลชั้นต้นพิพากษาก็คือเขาใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าว่าเขามีสิทธิ์ใช่ไหม ว่าเขาเป็นที่ดินของเขาโดยชอบใช่ไหม
ครับเขาบอกอาจจะใช้อีกอ่า
แต่ว่าเขาใช้สิทธิ์ตรงนั้นมันเกินขอบแบบ
ครับ
แบบเกินขอบเขตอ่ะ
คือถ้าถ้าถ้าใช้สิทธิ์เกินส่วนใช้สิทธิ์เกินส่วนนี้ก็อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็มันอยู่ที่ว่าจะหยิบมาตราไหนขึ้นมาในการที่จะอ้างอิงแล้วก็ชี้ขาด
ครับผมครับ
นะครับลองดูนะครับ
ก็นั่นคือคือเป็นคดีสิ่งแวดล้อมเพราะมันสร้างความเสียงรำคาญอะไรต่างๆมันเยอะแยะหมดแต่เจ้าหน้าที่เขตบางซื่อเนี่ยเขาก็ละเลยไป
อืม ครับ
ค่ะ
ครับก็ลองดูครับศาลอาจจะทบทวนว่าคำสั่งของเจ้าที่เขตเนี่ยอาจจะไม่ชอบที่ตัวผลกระทบจากมหาวิทยาลัยเองเนี่ยเมื่อมีการมาก่อสร้างตรงนี้แล้วกระทบกับชุมชนกระทบกับสิ่งแวดล้อมด้านอื่นเนี่ยอาจจะต้องดูว่าประโยชน์ของมหาวิทยาลัยกับประโยชน์ของชาวบ้านที่ข้างเคียงเนี่ยอะไรที่กฎหมายจะคุ้มครองให้แค่ไหนนะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควร
ครับครับผม ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณคุณชันวุฒิมากนะคะ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้โฮ
ก็คือคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลเนี่ย ต้องเรียนตรงๆว่า
ค่ะ
เราคงไม่อาจก้าวล่วงขึ้นไปได้บอกว่าศาลจะตัดสินเนี่ยออกมาทางด้านไหน
ค่ะ
คือศาลกำลังพิจารณาอยู่ไปชี้บอกต้องไปซ้ายไปขวาเนี่ยบอกว่าคือภาษากฎหมายบอกก้าวล่วงเข้าไปในอำนาจวินิจฉัยของศาล
อา
เราไม่สามารถค่ะ
นั้นเราเราคงไม่ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ก็ก็เพียงแนะนำได้เท่านั้นเองว่าตั้งประเด็นวางเอกสารวางข้อเท็จจริงขึ้นไปเพิ่มเติม
ค่ะ อา เอาละค่ะ นี่ช่วงแรกผ่านไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรายังคงเปิดสายให้คุณผู้ชมนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายกันได้ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ในรายการตีฆ้องร้องป่าวพักสักครู่ค่ะ